สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เพจ Kon Ba La Pik จะมาพูดคุยการผลิต พริกนะครับ ซึ่ง ผมเอง มีประสบการณ์ทางด้านการทำพริกมานะครับ ก็จะมาแบ่งปันความรู้และแชร์นะครับ เอาละครับ การผลิตพริกของผม จากประสบการณ์โดยตรงเลย หลักๆของการผลิตพริกนี่ก็จะอยู่กับโรคและแมลงที่จะพบเจอนะครับ เอาเรื่องแมลงก่อน แมลงที่ผมเจอ เจอมานะครับ สวัสดีครับ ทักทาย ท่านที่เข้าชมนะครับ ก็จะเจอพวกเพลี้ยไฟ แล้วก็แมลงหวี่ขาวและหนอนนะครับ แต่หนอนนี่ไม่ค่อยเจอแต่มีบ้าง ไม่ค่อยเยอะเท่าเพลี้ยไฟกับแมลงหวี่ขาวนะครับ นี่หลักๆเลย สองตัวนี้คือตัวฉกรรจ์เลยของพริก ส่วนโรคพืชโรคพืชที่เจอที่ผมเจอมาแบบนี้ก็จะเป็นพวก เชื้อรา ก็พวกจะมี ใบจุดเชื้อรานะครับที่เป็นที่เป็นใบจุดนะครับ แต่ก็ ถามว่าเยอะไหม ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าการจัดการของผมมันมีขั้นตอนอยู่ อย่างแมลงผมจะบอกสารเคมีไปที่ผม ใช้ แต่ก่อนเป็นเคมีนะครับ อันนี้พูดถึงการใช้แบบทำแบบเคมีก่อน ก็จะพวก เอ็กซอฟิโฟนิลนะครับ แล้วก็ โปรบาโด โปรเคม แล้วก็อาจจะมีอะบาเมกตินด้วยห้า สี่ห้าตัวพวกนี้ครับ ส่วนโรคพืช ก็จะใช้หลักๆก็จะเป็นเคอร์เซต เอ็ม แปด นะครับ แล้วก็ สลับกับแมนโคเซปแล้วก็ อะมิตา นะครับ แล้วก็สตาร์เกิล สี่ตัวแค่นี้ครับ ก็หลักๆที่ผมใช้เพราะว่ามัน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 แต่ก่อนก็ใช้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ก็มาปรับแผนปรับอะไร ก็จะใช้ขนาดนี้นะครับ อันนี้พูดถึงว่าทำเคมีนะครับ ปัจจัยหลักของการปลูกพริกใน ในในแบบยะสำคัญเลย ก็เริ่มจากตั้งแต่การ เพาะต้นกล้านะครับ พริกผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ พริกที่เราใช้ตามบ้านเรา กับพริกที่พันธุ์ต่างประเทศ คือ ตามที่ว่าเทคนิคผมที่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 ผมทำคลิปไว้หลายๆอัน อย่างเช่นบอกอายุของพืช ต้นพริกขนาดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ผม อันจะใช้ไงอะไรประเภทปุ๋ยยังไงยายังไงนะครับ ก็ เอาเรื่องเพาะกล้าก่อน ถ้าเป็นพริกพันธุ์ต่างประเทศอะผมก็จะบ่ม วิธีการบ่มก็คือแช่เมล็ดไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ ทำวิธีการบ่ม บ่มก็บ่มในทิชชู่กับกล่องทัพเปอร์แวร์เอาไว้ที่มืด ถ้าที่ที่มืดว่ามันเป็นที่อบ อบอุณหภูมิแบบอุณหภูมิที่คงอยู่คงที่ก็ ยี่สิบห้า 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 องศาถึง สาม สาม สามสิบห้า ก็พยายามไม่เกินนี้นะครับ คืออัตราการงอกก็จะดีขึ้น สามวันถึงเจ็ดวันเงี้ยครับรากก็จะงอกออกมาเนี่ยสามารถไปจิ้ม กับถาดเพาะพร้อมกับวัสดุ เพาะได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพริกไทย พริกพันธุ์ไทยนะครับเช่นไอ้โทษครับไอ้ <laughs> โทษทีนะครับมันยังไม่หายดี <laughs> เพิ่งผ่า ผ่าฟันคุดมาปากยังชาอยู่เลยอาจจะพูดไม่ชัดบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ พริกพันธุ์ไทยพวก อ่าอย่างเช่นซุปเปอร์ฮอตจินดาเนี่ยครับมันอัตราการงอกมันดีอยู่ละ ผม ผมก็จะแนะนำว่าแช่แช่เมล็ดหนึ่งคืนเหมือนกันแล้วก็เอาไปจิ้มเลย อย่างเงี้ยโอเคหรือบางท่านก็อาจจะไม่แช่เลย เอาไปจิ้มก็ออกอยู่แต่มันก็จะช้าตามเลทวันไป อาอายุพริก ที่จะควรเอาไปลงปลูกนะครับที่ผมได้ทำมาก็ ประมาณสามสิบวันถึง สี่สิบวัน พยายามจะไม่เกินนี้ เพราะว่าเวลาพริก มันอายุมันเกิน วัสดุเพาะก็อาหารก็จะหมด ควรก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันเนี่ยควรจะเอาลงเอาลงเอาลงแปลงหรือลงวัสดุปลูกได้ละ แล้วครับ เริ่มต้นการปลูก แต่ก่อนมันเป็นผม ผมเคมี นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องเคมีก่อนนะครับ ก็ผมเอาลงวัสดุก่อนวัสดุปลูกก็ จะใช้ พวกสตาร์เกิลจี แต่ก่อนที่มันเป็นไอ้เขาเรียกว่า ฟูรดานพวกนี้นะครับก็แต่ฟูรดานเขาไม่ทำละ ก็โดนแขวนชื่อไปละ เพราะว่าสารตกค้างมันเยอะ ก็ ใช้พวกนี้ โรย หลุม ที่เราจะปลูกนะครับ อัตราโรยหลุมก็ประมาณสักอยู่ถึง ห้ากรัม ห้ากรัมครับใช่ประมาณห้ากรัม ก็พยายามไม่เยอะกว่านั้น นะครับ ก็วันนี้จะไปป้องกันแมลงทาง วัสดุ ด้วยนี่ครับ กันโรค นะครับ แล้วก็ ลงปลูก ก่อนเนี่ย ถ้าผมลงปลูกประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยผมก็จะเริ่ม พ่นเคมีละ พ่นพ่นพ่นเพื่อป้องกันละ อัตราโดสใช้ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนี่ผมพยายามจะใช้แบบ น้อยนะครับ แต่แต่ข้างฉลาก ที่มันมี บางบาง บาง บางตัวอย่าง อันนี้ผมไม่เอ่ยนะครับว่าเป็นสารเคมีตัวไหน เอ่อใช้อัตรายี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้ อันนี้อัตรานี้เขาเขียนแบบเขาจริงมันถูกนะครับมันถูก แต่ต้นกล้าเรามันเล็กอยู่ เราพยายามลดโดสลงมา อัตราการใช้ความเข้มข้นก็จะลดลง เอ่อ บอกว่ามันเป็นชนิดผงเอาเนี่ยเดี๋ยวผมพูดชนิดผงก่อนผงก็อาจจะผมใช้ประมาณสักห้าถึงสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรคือ อัตราน้ำเข้มข้นมันมันอาจจะเจือจางลงแต่ว่าการพ่นไอ้บ่อยหน่อยอันนี้คือผมเริ่มตั้งแต่ปลูกสาม สามถึงสี่วัน จากนั้นไปก็จะมี แผนไปเรื่อยจากสามก็เจ็ดอาจจะถี่หน่อยนะครับสามวันครั้งนะครับคืออาทิตย์อะอาทิตย์ละสองครั้งแน่นอน ไปไปไป ไปจนถึงอายุ อ่าเริ่มปลูกตั้งแต่ลงปลูก ไปจนถึง อายุ อ่าสามสิบวัน อัตราโดสก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พริก จะไปออกดอก แล้วแต่นะครับแต่ที่ผมทำมาก็จะอยู่จะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันดอกจะเริ่มออกละ ระหว่างดอกจะเริ่มออกต้นพริกก็จะโต อันนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำ ทุกท่านที่กำลังจะไปปลูกพริกกินหรือว่าพริก ขายแล้วแต่นะครับ ผมพยายามจะบอกให้ว่าควรจะแต่งแต่งใบออกนะครับ ไว้กิ่งเป็นตัวใบอย่างนี้นะครับที่ผมทำในคลิปก็ไปติดตามได้ไปดูได้นะครับ ไม่ห่วง แต่งหนึ่ง เขาเรียกว่าการเขตกรรม อย่างแรกเลยคือป้องกันแมลงที่ไปอาศัยอยู่ใต้ใบ ยิ่งใบเยอะ ยิ่งมีกิ่งก้านเยอะ ยิ่งเกิดโรคและแมลง อัตราเยอะขึ้นนะครับ พอแต่งแต่งแต่งก็ตามตามในคลิปดูดูดูได้นะครับผมเพราะว่าผมอธิบายนี่อาจจะอาจจะไม่เห็นภาพ นะครับ พออายุเริ่มไปเริ่มไป เริ่มออกผลออกดอกออกผลนี่เริ่มเป็นผลจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบถึงหก ถึงเจ็ดสิบวัน เริ่มจะเป็นเมล็ดพริกออกมาแล้ว ทีเนี้ย ปุ๋ยแต่ก่อนผมก็ใช้นะครับ อ่าถ้าเป็นวัสดุที่ผมใช้ก็เป็น เอ บี นะครับอันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเออทำยังไงยังไงก็เดี๋ยว inbox มาคุยกันต่างหากนะครับเพราะผมไม่อยากจะออกสื่อมาก ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นแบบ เทคนิคสุดเฉพาะนะครับ แต่ที่บอกไปคือบอกคร่าวๆ ปุ๋ย เอ บี เนี่ยผมจะให้ตลอด พูดไปถึงเริ่มเก็บเกี่ยวเลย นะครับพอมันออกผลเริ่มเก็บเกี่ยว ผมก็จะเริ่มเสริมปุ๋ยบ้าง บางตัวนะครับแต่พวกว่าไอแคลเซียมโบรอน พวกกรดอะมิโนต่างๆมานี่อะไรเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับ พยายามช่วยพ่นให้เขา เพราะว่าการติดดอกออกผลมันจะดีขึ้นมาก ดีขึ้นเยอะเลยเพื่อดีเกษตรกรเขาไม่รู้ เขาก็อาจจะไปตามร้านเกษตรเอ่อตามขายเกษตร ต่างๆ เขาจะไม่แนะนำเท่าไหร่เขาจะเน้นขายของมากกว่านะครับ อ่า ที่เขาเอาอะไรไม่รู้มาพ่นบอกงั้นนี้ดีดี ไอ้เจ้าของที่ขายก็ไม่รู้ด้วยดีจริงไม่ดีจริงไม่รู้แต่บอกว่าดีก่อนนะ เพราะอยากขายของนะครับ ก็ พอไปถึงนี่ก็ พ่นแล้วก็ เสริมปุ๋ย นะครับ ที่ผมใช้ก็ สิบสามศูนย์สิบหก พออัตราการเสริมนี่สองกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร อัตราการให้ต้นต่อต้นผมให้ประมาณ หนึ่งถึงสองลิตรนะครับ เพราะว่าจะกำหนด เน้นเอาการแช่เวลานะครับ พอระยะนี้เสริมไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆพริกจะเริ่มเก็บเกี่ยวนะตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวัน แบบ เป่งๆเลยแต่ถ้าว่าจะเก็บก่อนเขาเรียกว่าเก็บเขียว อยู่ที่เก้าสิบวันนะครับหลังจากลงปลูกเก้าสิบวันได้เลยพริก เอาไปรับประทานใช้รับประทานได้เลยแต่มันจะเป็นเขียว นะครับ แต่ถ้าจะรอแดงหน่อยก็ยี่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไป ก็จะเริ่มแดงอาจจะยืดเวลาไปถึง ตั้งแต่ลงปลูก อ่า สี่ถึงห้า เดือนได้เลยนะครับ พริกมีอายุอยู่ นะครับ ที่อยู่ได้เป็นแต่ถ้าตามชาวบ้านปลูกก็อยู่ได้เป็นปีก็ได้ที่บ้านที่ ที่แม่ผมทำนะครับ ปลูกกินเฉยๆก็ ก็อยู่ได้เป็นปีเลย เอาละครับการไปถึงพูดถึงการเก็บเกี่ยว ระหว่างนี้ไอ้ก่อนจะเก็บเกี่ยวต้องมาอ่าพูดไปถึงไปถึง ย้อนไปถึง พ่นเคมี แล้วก็โรคพืชละ ระหว่างนี้ก็ต้องพ่นตลอดนะครับเพราะว่า มันจะเจอสภาพอากาศต่างๆ ในฤดูพริกเนี่ย ที่เหมาะสมการปลูกพริกเลยนะครับ ก็จะเป็นฤดูหนาว อากาศไม่ควรร้อนพริกไม่ชอบอากาศร้อนนะครับเลย ถ้าท่านทำในโรงก็ดีหน่อย อาจจะมี ก็ หัวสปริงเกอร์ระบบมิดเปิดให้น้ำให้อุณหภูมิ ไม่ควรเกิน สามสิบนะครับพริก แต่ก็ถ้าว่าเกินแต่ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันส่วนมากเกษตรกรจะปลูกกลางแจ้งอยู่แล้วปลูกลงดินด้วย นะครับ หลักการ ก็เหมือนกันเหมือนกับปลูก ลงวัสดุ แต่ผมจะใช้ระบบวัสดุแบบซับสเตทนะครับ ใช้ขุยมะพร้าวกากมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวผม คอมเมนต์ข้างใต้คลิป นะครับ เอ่อ อันนี้พูดถึงเคมีไปละ มาถึง ปลอดสารบ้างนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งมาเริ่มทำ ที่ผมทำเป็นคลิปแต่ละ แต่ละ อี พี แต่ละอันไปนะครับ ผมมาทดลองอันนี้เขาเรียกว่าทดลองนะครับไม่ใช่ว่าปลูกเป็นจริงจังเลยปลูกกินเองนี่แหละ ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้ ผมปลูกผมผมไม่ได้ปลูกในโรง ปลูกกลางแจ้งแต่ปลูกในวัสดุ ผมจะพูดถึงปัญหาที่ผมเจอนะครับแต่ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเจอปัญหาอะไรมั้ง หลักเลยเจอแมลงนี่เพี้ยไฟเจอแน่นอน แรงบีขาวก็เจอ เยอะเลย แล้วก็ มาเจอ เพิ่งมาเจอแบบไม่เคยเจอมาก็คือแอนแทรคโนส โรคกุ้งแห้งที่มันเป็นเป็นหลักเนี่ยเพราะว่าอากาศมันตอนนั้นมันหนาวหนาวแล้วก็มากลางวันก็ร้อนเดี๋ยวก็ไปเจอตอนนี้ผมก็ไม่ได้รดน้ำอะไรด้วยคือผมอยากจะลองทดลองว่าเออการทำ ปลอดภัยเนี่ยไม่ได้ใส่ไอ้โทษครับไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ที่เจอมาก็ประมาณนี้ครับ พริก ที่ผมปลูกอ่ะอาจจะไม่โตเท่าเคมี แต่ผลผลิตอ่ะถือว่าใช้ได้เลย กินความเผ็ดได้ได้หมดเลย ผมปลูกเจ็ด อ่าสามวันแรก ผมไม่ได้พ่นอะไรเลย แต่ผมใช้ตัวนี้ น้ำหมักผลไส้เดือนนะครับ อันเนี้ยผมเคย เอามาลองใช้แต่แรกแต่ก่อนใช้กับพืชอื่น โอเค ตอนนี้มาลองกับพริกบ้าง พริกโอเค ดี ดีเลยครับ ตัวนี้ และ คู่ มูลไส้เดือน นะครับ ไอตัวเนี้ยผมที่แรกผมจะเอาคุกวัสดุมันไม่ทัน เอาลงปลูกก่อนแล้วทีเนี้ยผมก็เอามาใส่รอบข้างแล้วก็รดน้ำตาม ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ อันนี้ ผมใช้แบบสองแบบ ที่ผมใช้ณเวลานี้ ก็ อ่าลดแบบเข้มข้นเลย แต่ผมลดอ่า อาทิตย์ละครั้งนะครับ ตอนนี้ต้นขนาดนี้ เกินเจ็ดสิบห้าวันละ ผมลดอยู่ประมาณ อ่าต่อต้นนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อต้นเลย ผลผลิตตอนนี้ดีมากดีดีดีถือว่าดีดีระดับเลยนะครับดีระดับหนึ่งเลย แต่ว่าที่ไปเจอกับเจอแมลงนี่ผมเออผมก็จะได้ศึกษาไปด้วยเพราะว่าผมกำลังจะศึกษาอยู่ ว่าตอนนี้ผมเพราะอะไรผมเจอ ขั้นตอนแรกที่ผมลด ผมเอาผสมน้ำเนี่ยครับ หนึ่งลิตรครึ่ง พันห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งลิตรเนี่ย ต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้โอ้โห ก่อนมีเวลาตักรดทุกวันเลย ทุกวัน วันนั้นผมต้นละผมให้ ต้นละห้าร้อยมิลลิลิตรหรือครึ่งลิตร อันนี้ผสมแล้วนะครับ น้ำหมักผสมแล้ว ผสมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ สองร้อยถัง ถ้าผมลดทุกวัน จะอยู่ สอง สอง สองร้อยลิตรเนี่ยแต่พริกๆผมแค่เจ็ดสิบกว่ากระถาง อ่าลดได้ประมาณสิบวัน เนี่ยตายนะครับสิบวัน แต่อันนี้ต้องลดทุกวันได้สิบวัน ถือว่าโอเคมากสิบวัน แล้วผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น อ่าผมไม่มีเวลาไม่ใช่เปลี่ยนผมไม่มีเวลาผมก็ไม่ได้ผสมสอง สองร้อยลิตรแต่ผมเอาเริ่มไปที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตรก่อนหลังจากพริกสิบวัน จากสิบห้าไปถึงยี่สิบเอ็ดวันไปถึงสามสิบ สี่สิบก็ให้ประมาณนี้แล้วก็น้ำลดตามเลย ก็ยังมี ชาวบ้านเขาไม่เห็นเขาไม่รู้ว่าเออเขาก็ถามว่าทำอะไรเนี่ยก็ถามผมเอาลดน้ำพริกครับ <laughs> ลดปุ๋ยพริกเอาอะไรมาลดผมก็บอกว่าเนี่ยน้ำหมักมูลไส้เดือน ดีจริงเหรอเขาก็มาดูผมว่ามามาดูก่อนเขาว่าอ๋อปลูกนี่เลยเหรอโอ้ทำไมพริกสวยจัง ใช้ตัวนี้จริงอย่างเดียวจริงหรือเปล่าครับ จริงครับ ผมไม่ได้โม้ด้วยผมทำเลยผมทำให้ดูเลยเนี่ยผมรดอย่างเงี้ยเขาก็ยังแซวเล่น คนเนี่ยยังกินยาดองเนาะ แต่พืชมันกินน้ำหมักนะโอ้โห ผมก็หัวเราะครับประมาณนั้นแหละ คือมันเป็นอาหาร มันเป็นปุ๋ยด้วยทั้งเสริม ทั้งเป็น กรดอะมิโนในตัวชีพในตัวได้ตัวเนี้ยสามารถแคลเซียมโบรอนอยู่ในตัวหมด คืออันเนี้ยผมผมผมไม่ได้ว่าโกหกหรือว่าไม่ได้เอามาแบบเพื่อหลอก ให้ทุกท่านได้รู้ว่าเออเนี้ยดีจริงไม่ดีจริงอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ่าย ภาพให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่ากับพริก ผมทำ ปลูกกินหลายอย่างในตัวสตรอเบอรี่ผมก็ปลูกที่วันนั้นผมก็ทำ คลิป อีกอันที่ว่าไปดูการทำไหล ที่ว่า ไหลสตรอเบอรี่นะครับ ของของคุณเน็ตใช่ครับเนี่ย คุณเน็ตก็ใช้เหมือนกันมาทำโอ้ดีจริงที่แรกแกก็บอกเคมีเหมือนกันนะใช้แต่ลองผิดลองถูกมาหลายอย่าง ใช้แล้วก็ลดต้นทุน เนี่ยผมหมดไปประมาณ ที่ผมปลูกพริกตั้งแต่เริ่มต้นมา หมดไปประมาณถ้าพูดถึงว่า ถ้าตีเป็นลิตรจริงๆอ่ะ ยี่สิบลิตรได้แล้ว แต่ผลผลิตผมได้โอ้โห กินยังไม่หมดเลยครับเนี่ย ยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตร ถ้าราคา คิดเป็นลิตรครึ่งเนี่ยนะเอาผมขายขวดละเจ็ดสิบบาทนะครับเนี่ย หมดไม่กี่ตังค์เอง ก็ยี่สิบหาร หนึ่งจุดห้า เป็นเป็นเป็นราคาแล้วก็บวกราคา นะครับลองไปคิดคร่าวๆกันดู จบเลยใช้ตัวเดียวจบ ผมไม่ต้องไปใช้อะไรอื่นอีก แล้วก็ บวกกับมูลหมักไส้เดือนนี่หนึ่งกิโล ที่ผมบอก ตอนนั้น หนึ่งกิโลเนี่ยอันนี้ผสมได้ประมาณ วัสดุ หรือว่าดินนะครับ ถ้าตีเป็นกระสอบ อ่า สามถึงห้ากระสอบได้เลยนะครับผสมถุงเดียวหนึ่งกิโลผสมได้เลยคลุกไปเลยครับคลุกไปเลยคลุกแล้วก็เอาลงหรือไม่งั้นก็ถ้าจะปลูกลงแปลงในดินก็เอาโรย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  หรือว่า ตอนปลูกเจาะหลุมใช่ไหมครับเอาโรย โรยใต้ใต้หลุมเลย ห้าถึงสิบกรัมใส่ไปเลยครับปลูกแล้วลงปลูกไปเลย เนี่ยได้ เอาละครับ เดี๋ยวผม จะถ่ายภาพให้ดูหลังจากจบการไลฟ์สดตรงนี้นะครับ ว่าพริกผมเป็นไงบ้าง คือ วันนี้ก็มันเป็นวัน เรียกว่าวัน ลาพัก ของผมนะครับ ซึ่งก็ อย่างที่บอกเพิ่งไปผ่าฟันมา อืม ปากชายังไม่หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไป ทำงานต่อนะครับ ก็เลยว่า เอ๊ะ จะคิดวันนี้ก็ จะมา เล่าประสบการณ์และแชร์ ในสิ่งที่ผมได้ทำ มานะครับ ส่วนถ้าท่านไหนอยากอยากอยากจะ อยากจะแลกเปลี่ยน อยากจะสอบถามเรื่อง เอาเป็นว่าเรื่อง พืชอื่นๆนะครับ ก็ทักทายหรือว่าคอมเมนต์หรือว่า ติดต่อผมมาได้โดยตรงนะครับ อันไหนที่ผมบอกได้ผมก็จะบอก อันไหนที่ผมไม่รู้ หรือว่าผมยังไม่ได้แบบเคยลองเคยทำมา ผมก็จะไปค้นมาให้ นะครับ เพื่อ มันเป็นประโยชน์ ต่อท่าน คือไม่ต้องเกรงใจผม หรือไม่ต้องมาบอกว่าทักไปแล้วต้องซื้อของหรือเปล่า ไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับ ผมไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าซื้อไปก็ดี เพราะว่ามันเป็น มันเป็นทางเลือกของท่าน อีกอย่างนะครับ นี่น้ำหมักมูลไส้เดือน และ มูลไส้เดือนนะครับ ควบคู่กันตัวนี้ เมื่อวัน เมื่อวันก่อน ประมาณสอง สองวันที่แล้วผมก็ ไลฟ์สดเรื่องไอ้คุยกันเรื่องการผลิตลำไยนะครับ ก็ก็ยังว่านะครับ มันมันพูดตรงๆเลยก็ กลัวปัญหาที่สุดคือ ภัยแล้งภัยอะไรเราก็เจอมาพอควร แต่กลัวที่สุดคือเรื่องราคา นะครับ กลัวเกษตรกร มากเลยสงสาร เพราะว่าทุกๆปี พืชผลทางการเกษตร ของเราเนี่ยของประเทศเราเนี่ยมัน ราคามันไม่ค่อยดี นะครับ ผมก็ ก็ก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าทางทิศไหนก็ช่างนะครับ มันเจอผลกระทบหมดเลย นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้นอกเรื่องไปนะ <laughs> เอาละครับวกกลับมาเรื่องพริกต่อ ก็ เดี๋ยวก็ จะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะฝาก ไว้ในลิงก์ ตอนนี้ผมก็ฝากอีกช่องทาง ลิงก์ช่องทางนะครับ ผ่านช่อง YouTube อยู่อ่ะ <laughs> โทษทีนะ ปากชา ช่อง YouTube นะครับ ครับผมทักทายนะครับ <laughs> ช่อง YouTube นะครับ ชื่อ Kon Ba La Pik อ่า เดี๋ยวสะกดก่อนอาจจะมันเป็นภาษาเขียนนะครับไม่มันมันไม่ใช่แบบภาษาโดยตรง K H N R B A L A P H L I K นะครับโอ้สะกดแทบไม่ใช่ <laughs> ปากยังชาอยู่เลย นะครับ หรือว่า จะเป็นอีกช่องทางก็ทาง ไลน์ ตอนนี้ผมก็ ทั้งอ่าทั้ง Instagram ผมก็ทำไป Twitter ผมก็มีแล้วนะครับ ก็เข้ามาในทาง ใน โปรไฟล์ใน เฟซบุ๊กของผมก็จะมีลิงก์เข้าไปอยู่นะครับ ก็ฝากก็ฝากด้วยนะครับฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยในการ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเกี่ยวกับพืชเรื่อยๆนะครับ ก็เผื่อมันเป็นทางเลือกหรือว่ามันเป็นวิธีการ ทริคแบบ เล็กๆน้อยที่จะเอามาแบ่งปันมา แชร์สู่ ทุกท่านที่ติดตามใน เพจของผม และเฟซผมด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอจบการไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถาม หรือว่าจะเอาอะไร แบ่งปันความรู้หรือมาแชร์กันเนี่ยก็สามารถยินดีได้เลยนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคลิปแล้วนะครับเนาะ <laughs> ครับกดไปไม่ใช่ ไลฟ์สดละ ก็ฝากมาเลยครับ พูดมาคุยกัน นะครับพูดคุยกันได้เลย เพราะผมรับฟังอยู่ละ หรือว่าท่านจะมาแลกเปลี่ยนกับผมเนี่ยผมก็โอเคเลยผมก็อยากได้ความรู้จากท่านเหมือนกันนะครับ เอาละครับโอเคงั้นก็ เท่านี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ